ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
No no
Tell me please. โอ้โอ้อุ๊ย
ว้า
ลูกอะไรอ่ะ
ว
ลูกอะไรนะ
มะเดื่อไง ต้นมะเดื่อ
คลองมะเดื่อ
นี่คือเราอยู่ที่น้ำตกคลองมะเดื่อ
โอ้หน้าเต่าชุดทำ
โอ้โห น้ำเยอะมาก น้ำไหลแรงมาก ปล่อยไหล
ไว้ให้ละ
ปล่อยไหล จะถ่ายวิดีโออยู่ปล่อยไหล ว้าว นี่ค่ะ เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะ ของแม่น้ำนครนายก แล้วก็มีพื้นที่นะคะ เล่นน้ำเยอะมาก ซึ่งไม่ลึกนะคะ น้ำไหลแรงแต่ว่าเล่นแล้วแบบ ใสสะอาด ใสมาก
ขาลงมาสิ
เอ อ นี่ค่ะ เป็นแหล่งต้นน้ำนะคะ ของน้ำตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกนางรองนะคะ อันนี้คือพื้นที่นะคะ ที่เป็นเรียกว่าน้ำตกคลองมะเดื่อนะ ระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณ อ่า ประมาณหัวเข่านะคะ น้ำก็จะไหลมาจากภูเขาด้านบน